น่ารักจังเลย ไหนหอมหน่อยสิ
จามใส่มือแบบนี้ต้องไปล้างมือแล้วล่ะค่ะ เพราะเชื้อโรคเนี่ยอยู่ที่มือของเรา
จริงเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
เชื้อโรคอยู่ในเชื้อโรคอยู่ใน อยู่ที่มือ ต้องล้างมือด้วยละมุนไฮจีนสัตว์เนเชอรัลแอนตี้แบคฟองเขียวเป็นขาวเชื้อโรคหายไป
เจ้าปลาน้อยมากินอาหารด้วยกันนะ
พิกเลตให้อาหารปลาเสร็จแล้ว อย่าลืมไปล้างมือนะคะ เพราะว่าเชื้อโรคเนี่ยอยู่ที่มือของเรา
เชื้อโรคอยู่ในเชื้อโรคอยู่ใน อยู่ที่มือ ต้องล้างมือด้วยละมุนไฮจีนสัตว์เนเชอรัลแอนตี้แบคฟองเขียวเป็นขาวเชื้อโรคหายไป
ต้นไม้สวยจังเลยโตเร็วๆนะ
กาฟิลปลูกต้นไม้อยู่เหรอคะ
ครับ
แต่มือเปื้อะหมดเลย เดี๋ยวไปล้างมือกันนะคะ
ครับ
เชื้อโรคอยู่ในเชื้อโรคอยู่ใน อยู่ที่มือ ต้องล้างมือด้วยละมุนไฮจีนสัตว์เนเชอรัลแอนตี้แบคฟองเขียวเป็นขาวเชื้อโรคหายไป
ขยะต้องทิ้งให้ถูกที่
มินนี่ทิ้งขยะได้ถูกที่ดีมากเลยค่ะ แต่ว่ามือของหนูเปื้อะเชื้อโรคเพราะฉะนั้นไปล้างมือกันค่ะ
เชื้อโรคอยู่ในเชื้อโรคอยู่ใน อยู่ที่มือ ต้องล้างมือด้วยละมุนไฮจีนสัตว์เนเชอรัลแอนตี้แบคฟองเขียวเป็นขาวเชื้อโรคหายไป
หิวแล้วอะทุกคน โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปหาครูนกเล็กไปหาอะไรกินกันดีกว่า
โอเคจ้า ครูนกเล็กค่ะ พอดีหนูกับน้องๆอะค่ะ หิวข้าวมากเลยค่ะ ครูนกเล็กมีข้าวให้กินไหมคะ
มีสิคะ แต่ว่าหนูไปเล่นกันมาใช่ไหมคะ มือของหนูเนี่ยก็จะเปิดเชื้อโรคกันเต็มไปหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นไปล้างมือกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะล้างมือด้วยนี่
โฟมล้างมือละมุนไฮจีนพลัสเนเชอรัลแอนตี้แบคโฟมล้างมือจากสารสกัดธรรมชาติ โฟมสีเขียวจะเปลี่ยนเป็นสีขาว เมื่อล้างมือครบ ยี่สิบ วินาทีขึ้นไป ช่วยลดการสะสมของเชื้อโรค และยังปลอดภัยกับเด็กค่ะ
อย่าลืมล้างมือกันบ่อยๆนะคะ
ค่ะ